สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมตลาดครับตลาดศรีขอรภูมิ ตอนนี้สินค้ามากมายครับ ตอนนี้ศรีขอรภูมิ วันนี้เป็นวัน พรุ่งนี้จะเป็นวันเข้าพรรษา มาเจอเด็กนักเรียนครับ
เงาะโรงเรียนจ้า
ซื้อกล้วยไปเห็นหนังยาย ซื้อกล้วยไปเห็นหนัง ไหว้เจ้า ตลาดครับ
430ขอบคุณนะคะ
อันนี้เราจะพามาดูปลาช่อนนะครับกบ ปลาช่อน อันนี้ปลาอะไรเอ่ย
สามวันแบนเบิร์ดก่อนนะ
อันนี้
โปรโมทหน้าแม่ค้าด้วยก็ได้
จ้าครับ
เขาจะได้จำได้ว่าอยู่
อันนี้คือแม่ค้า
เขาจะได้จำได้ว่าร้านหนูอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ศรีขอรภูมิ ครับนี่
เออ
ขายปลา
แม่ค้าน่ารักมากเลยนะพี่พูดก็เพราะ
จ้า
เรือหายค่ะ พี่หนูพูดเฉยๆพี่ไม่ต้องถ่ายหน้าหนูก็ได้นะ
ถ่ายแล้ว ลงแล้ว
ถ่ายแล้วนะ
เดี๋ยวลง
เรือหายจ้ะ
มาดูก่อน
ไป
ถ่าย YouTube แม่ค้าขายเห็ด
ขายเห็ด
มีน้ำผึ้ง
ขายทั้งเห็ดขายทั้งหอยจ้ะ
แม่ค้าบอกขายอะไรด้วย
ขายหอยก็ขายจ้ะ
ขายหอยก็ขายครับ
ทำไมหนูอยากได้ไหมส้ม อยากได้เปรี้ยว
สินค้ามากมายเลยครับ FC ทุกท่านผู้ชม อันนี้เจ๊ใหญ่เฮ้าครับ เจ๊คึกคืนบ่
คึกคืนจ้า
คึกคืน
โอ้โห มาถ่ายทอดสดนี่ <laughs> ป้าติโท คึกคืน คึกคืนแน่ตัว
ครับ
เสียออมจะเป็นเว้ย ฮะ จะมาจากช่องไหนนี่
ช่องนี่แหละ ศีขรภูมิ
ช่องไหน คืนแห้งบ่ อย่าเบิ่งเอา
ศีขรภูมิเหลา เดี๋ยวดัง เดี๋ยวบอก พอแล้ว